สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับผม วันนี้ปู่โรจน์จะมาทำเมนูลำๆแซ่บๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ อย่าลืมติดตามรับชมปู่โรจน์ได้ครับว่าปู่โรจน์จะทำเมนูอย่างให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับผม รับรองครับเมนูนี้แซ่บๆลำๆเผ็ดถึงใจแน่นอนครับ มาติดตามรับชมกันครับผม วันนี้ปู่โรจน์จะมาทำกะเพราเนื้อ โคขุนรสจัดจ้านเครื่องปรุงและวัตถุดิบของปู่โรจน์ครับก็มีเนื้อครับผมประมาณ4ขีดครับแล้วก็พริกขี้หนูสวนครับประมาณ40เม็ด กะเพราครับผม มีน้ำตาลทรายผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับผม นี่ครับวัตถุดิบและส่วนผสมของปู่โรจน์ครับมีประมาณนี้ครับมีโบเยอะครับแต่เน้นความเข้มข้นความเผ็ด รสจัดๆถึงใจแน่นอนครับผม ครับ อันดับแรกครับผมปู่โรจน์ก็จะเอากระเทียม หอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูสวนครับผมใส่ลงไปครับเอาไปตำเอาไปโขลกก่อนครับผม นี่ครับตอนนี้ใส่ลงครกไปก่อนครับ พริกขี้หนูสวนสดๆเลยครับผม รวมกันก็ได้จะประมาณเกือบ40กว่าเม็ดครับเอามาตำก่อนครับ นี่ครับตำพอแหลกพอประมาณครับเอาหยาบๆครับบ่เอาละเอียดเกินครับ นี่ครับเอาประมาณนี้แล้วครับ มาครับเดี๋ยวพวกเราก็จะตักเตรียมใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ นี่ฮะเอาประมาณนี้ครับผมบ่ต้องละเอียดเกินไปครับ เอาพอหยาบๆนี่แหละครับ ต่อไปครับเรามาลงมือผัดกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับผมใส่น้ำมันพืชลงไปน้อยหนึ่งครับบ่ต้องเยอะครับผมแล้วก็ใส่ กระเทียมหัวหอมพริกขี้หนูที่ตำไว้ครับผมลงไปผัดครับ นี่ครับผัดให้เกิดกลิ่นหอมครับ นี่ครับพอดีพอดีครับผมเราก็จะเอาเนื้อสับ ประมาณ4ขีดครับผมนี่ครับเนื้อโคขุนครับ4ขีดใส่ลงไปเลยครับ โอ้หอมขนาดครับผม ท่านผู้ชมลองไปทำกินกันดูครับผมรับรองครับรสจัดจ้านแน่นอนครับ นี่ครับเราก็มาลงมือผัดกันครับ ผัดให้เข้ากันก่อนครับ นี่ครับพอเนื้อเปลี่ยนสีแล้วก็เราก็จะปรุงรสครับด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวครับผม2ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะครับ นี่ครับแล้วตามด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ผงนัวกับผงปรุงรสครับอีก1ช้อนโต๊ะครับ ความแซ่บความนัวครับผมอยู่ตรงนี้แล้วครับ รสชาตินี้ ที่โปรดชิมแล้วก็ถือว่าโอเคเลยครับผมรสชาติดีมากๆครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนต้องการรสชาติเพิ่มขึ้นเหนือจากนี้ไปก็เพิ่มเติมกันได้ครับ นี่ครับ เอากับคนผัดกันก่อนครับ ให้เข้ากันครับ โอ้ หอมขนาดครับผม นี่ครับ พอได้ที่ปุ๊บ ปู่โรจน์ก็จะเอาพริกขี้หนูครับ ที่เหลือไว้ครับ อีก 20 กว่าเม็ดครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ รับรองครับ รสชาติถึงใจแน่นอนครับ มื้อนี้ครับ คนสักหน่อยครับ ต่อไปครับผม ได้ที่ปู่โรจน์ก็จะเอากะเพราครับผม ใส่ลงไป กะเพรานี่ตามชอบนะครับผม แต่ปู่โรจน์เน้นเอาแบบเยอะๆ หน่อยหนึ่งครับ ใส่ลงไปเลยครับ เพื่อความเผ็ดจัดจ้านครับ นี่ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนครับ กะเพราสุกพอดีก็เตรียมตักใส่จานกันครับผม กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ หรือข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็โอ้ เหมาะขนาดครับ กินกับแกล้มก็ยิ่งดีครับผม โอ้ ลำครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำกินกันดูครับผม รับรองครับ สูตรของปู่โรจน์นี่ถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนครับ มาครับ ต่อไปก็เตรียมตักใส่ถ้วยใส่จานกันครับผม พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานกันไปเลยครับ นี่ครับ พริกขี้หนู พริกเผ็ดๆ ครับ มาครับ ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับผม เข้ากันดีขนาดเลยครับ ความเผ็ด โอ้ น่ากินครับผม ลองไปทำกินกันดูครับ นี่ครับ กินกับแตงครับผม โปรดก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆ คนครับ ที่ติดตามรับชมปู่โรจน์ กินแซ่บครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ปู่โรจน์ด้วยครับผม พี่ปู่โรจน์ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ